สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ ฉากแรกมาทำแม่
กูเตยก่อนตัว
<laughs> ผู้ใดว่า
ไปเตยก่อน เครื่องของอย่าง เครื่องของตัวอย่าง
<laughs> บ่แม่นเจ้าของเนี่ยล่ะฉากแรกแม่ เขาฉากสองแม่
เอากูฉากแรกเขาก็เอิญกูกลางฉากของตัว
สู่ <laughs> ออกจากสองเลยได
เออวะเอากูเอามึงเป็นแม่ ก็ละเรื่องเสีย
หลงแม่แล้วอ่ะจิ
ตายแล้วล้มแม่จะของ
<laughs> แม่เจ้าของนางเฮ็ดปุยลุยเสียแดงๆอยู่ทั้งนั้นเวทีพุ่นแม่
ยังไง
นางเอกกับการกุ้งคือไปตุ่มตะกอน
เออ
มีว่าบอมีอีกมีบัดนี้เบาช้าทำ
<laughs> กูละนายพอก็ลูกกูนี่ <laughs> หนีดอกไปทายลูกกูดอก
ที่รอได้จังใด แต่ละเมื่อพี่จะได้
เพิ่นบอกให้ไปเอาเงี้ยหมู
อยู่ไสอะ
ลูกคู่หน้าบ้านนั่นเด้
ว่าจะเอาไปเมื่อวานบ่มีฮอดเศษอาหารก็เลยบ่ได้เอา
มื้อนี้นี่แล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเอานะจ๊ะ
เออ มันเต็มคุแล้ว
ผมกำลังซ้อม ลำเพลินอยู่นะครับ วันนี้ แฟนคลับ พี่เบียร์นะ
เออ
พี่ซ้อม
เอาหมุน เออนั่นล่ะ ครับ <laughs> พอดีเลยแหม่ยาว
อย่าไปก๊อปปี้มุมเขานะ
ฮะ
มุมต่ำ
บ่มันบ่อันนี้แหม่เห็นบ่พอดีเลยไดเออ <laughs>
ภาพมันย้อนแสงนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ด้านล่าง ขึ้นมาบนเวที ตอนนี้เวที
ซ่อม
ฉากมาแล้ว
สาวน้อยเอไว้ค่ะพี่น้อง
มันจะประมาณนี้ครับด้านนี้ประมาณ ก็จะเบี่ยง แต่ถ้าข้างหน้า ข้างหน้านะครับ
เออ <laughs>
จะทดสอบเข้าแรกแยกแยกแรกครับ
ลุกไหมลูก <laughs> มาจางมาดีแท้
เช็คปุ๊บเอา ใส่ไม้ตัวไหน
<coughs>
แล้ว ฮะ ไม่มีหุ่น อยากเล่นแต่คุณวันไหมขายน้ำปลาไหม
น้ำปลาตาหน่อไม้ครับ
เช็ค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 ถือ ถือเช็คทดสอบ เอาขึ้นอ่านวางสี่ ถือ ถือ เช็คเช็คทดสอบ เช็คเช็คเช็ค เช็คทดสอบ ถือถือ
เจ็ดแปด
เช็คเช็ค เช็คทดสอบ ถืออันนี้ยังไง โอ้ยใส่ที่ไหน ถือเช็คเช็คทดสอบหนึ่งสอง ทดสอบเออ เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่
เช็คทดสอบสี่ห้าหก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เช็คทดสอบ
<laughs> ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสาม
ถือเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่
โอ้ยเนาะ
เจ็ดเจ็ดทดสอบทดสอบ
ไหน
ทดสอบ ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ด
เออ
ศิลปินฉากแรก เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ใส่ว่านี่บอก เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค เช็ค
แทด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  ได้แล้วพื้นฐานได้แล้ว
เช็คเช็ค
แม่นแล้วมันบ่กด
เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่
จุด จุดทดสอบห้าหกเจ็ดแปด
เช็คเช็ค เช็ค
เช็คเช็ค
ประจำกายเนาะ มึงใส่ผู้เดียวมึงเด้ออันนี้ <laughs> หมดศูนย์แท้
เช็คทดสอบหนึ่งสอง
<laughs> เออ
เช็ค เช็คเช็คเช็ค เช็ค
เพลงหยังนี่ จากเพลงผู้ใด แม่บ่รู้จักดนตรีแม่นบ่เพลงหยัง เอาเหรอ เอาไม่มา <laughs> ปนัด <laughs>
เช็คเช็ค
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปสนิทคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เช็คเช็ค เช็คเช็ค เช็ค เช็ค